ในพื้นที่ลำห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษจะพบต้นมะดันป่าจำนวนมาก ซึ่งไม้มะดันนอกจากจะนำมาเป็นไม้ไก่ย่างที่ขึ้นชื่อไก่ย่างไม้มะดันแล้ว ยังสามารถนำเปลือกมาต้ม ย้อมสีผ้าไหม ได้ผ้าเบญจสีที่เป็นที่นิยมอย่างผ้าสีมะดันของจังหวัดศรีสะเกษได้ ในพื้นที่ตำบลอีเซ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ เป็นหนึ่งพื้นที่ที่มีการทอผ้าสีมะดันที่มีคุณภาพเป็นที่นิยม และยังสามารถนำผ้าไหมหรือผ้าฝ้ายไปทำเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆอย่างสวยงาม อาทิหมวก พวงกุญแจ ผ้าคลุมไหล่ เสื้อผ้า ผ้าสีมะดันจุดเด่นคือเป็นผ้าที่มีสีน้ำตาลอ่อน ดูเรียบหรู โดยนำเปลือกไม้มะดันมาต้มไว้ น้ำต้มจะออกสี แล้วนำผ้าไหมหรือผ้าฝ้ายไปย้อมตามกระบวนการ ก็จะได้ผ้าสีน้ำตาลอ่อน สีผ้าติดทนไม่ฉูดฉาด นำไปถักทอเป็นลวดลายต่างๆ ทั้งลายขอ ลายลูกแก้ว ลายยกดอก ตัดเป็นชุดแล้ว นำมาแสวลวดลายต่างๆ ลงไป จะได้เสื้อผ้าที่สวยงาม เป็นที่นิยมของหน่วยงานราชการ และบุคคลทั่วไป ใส่ดูดี และการตัดเย็บเป็นชุด มีการออกแบบให้เข้ากับยุคสมัย คนรุ่นใหม่สวมใส่ก็ดูดี ดูสง่าอย่างมาก กลายเป็นอาภรณ์ท้องถิ่น ที่คงความเป็นอัตลักษณ์ชุมชนเป็นอย่างมาก
อัตลักษณ์หรือว่าความเป็นผ้ามะดันนะคะของเราเนี่ย จุดเด่นของเราอ่ะคือเป็นผ้าทอมือนะคะ ของเราอ่ะคือผ้าทอมือและจะย้อมด้วยสีธรรมชาติเป็นสีมะดันที่ทุกคนรู้จักกันนะคะลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบที่ว่า เป็นผ้าฝ้ายแล้วก็นิ่มแล้วก็ ส่วนใหญ่ที่เข้ามาน่ะคือชอบความเป็นธรรมชาติที่นี่ซะมากกว่าค่ะคุณยายไหนลองเอาเปลือกไม้มะดันเนี่ยมาต้มแล้วก็มาย้อมแกก็บอกว่าโอ้ยมันจะได้เหรออาจารย์สีมันจะเป็นยังไง แล้วพอสรุปแล้วเราทำขึ้นมา สีโอเคนะคะสีก็จะเป็นสีโทนเปลือกไม้นะคะจะเป็นโทนสีนี้เลย ออกมาเป็นสีที่ละมุนแล้วก็ เป็นที่มาที่ไปของสีไม้มะดันแล้วค่ะแล้วอาจารย์ก็พาเด็กทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆจน ไปนำเสนอที่จังหวัดไปหลายที่นะคะที่อาจารย์พาเด็กๆสู้กับ ธรรมชาติก็ได้รับความสนับสนุน ของท่านผู้ว่า หลายครั้งค่ะในสีผ้าไม้มะดันก็เลยได้กลายมาเป็นที่ยอมรับของจังหวัดค่ะเป็นเป็นหนึ่งในสีของจังหวัดศรีสะเกษด้วยค่ะ